อ่ะสวัสดีครับโหลโหลอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ กุมภาสองพันยี่สิบห้า เนาะ ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ โอเค เราไปแบบรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าผมมีธุระด่วนวันนี้ แต่ว่า แต่ว่าอยากจะอัดคลิปให้ทุกท่านเนาะก็เลยแวบมาได้นิดหนึ่งนะครับ โอเค เราไปดู ดี เอ็กซ์ วาย กันเลยครับ โอเค อ่ะ มาต่อนะครับ ในส่วนของตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ถ้าเรา เอ่อ ยังไงดีล่ะ ถ้าเราอธิบายในมุมของตัว Smart Money Concept เนาะ <coughs> เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้มีเบรกตรงนี้นะครับ พอเบรกไปแล้ว พอเบรกไปแล้วปุ๊บ แล้วก็มีการเบรกข้างล่าง โอเค โอเค อ่ะ อ่ะ เวลาผมไล่ผมไล่อย่างนี้เนาะ คนอื่นไล่ไงไม่รู้นะ คือหมายความว่าวิธีการดูชุดสวิงแบบคร่าวๆเนาะ ของ Smart Money Concept เนี่ย ผมจะ เอ้ย เอ้ย ไม่ เออ ใช่ <laughs> Smart Money Concept จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะดูแบบประมาณเนี้ยคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ โอเค <coughs> อ่ะ มา ในส่วนของตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย จะเห็นว่านะครับ ราคาเนาะ มันมีการทำ อ่า lower low ลงมาละ lower low ลงมาละ ทีเนี้ยผมถามว่า inducement อยู่ตรงไหนครับ อ่า เรียนกันไปแล้วในเรื่องของตัว inducement นะครับ inducement เนี่ยเกิดจาก สาม bar swing ใช่ไหมครับ เพราะเนี่ย inducement อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่บริเวณนี้นะฮะ จริงๆแล้วเราอาจจะยัง mark swing low ไม่ได้เนาะ อ่า อาจจะยัง mark swing low ไม่ได้ ได้เฉพาะ high เนาะ เราจะ mark swing low ได้ก็ต่อเมื่อราคาขึ้นมาเก็บ inducement นะครับ แต่ทีนี้นะครับ อ่า อ่า สัง อ่า ให้ทุกท่านดูตรงนี้นิดนึง คือไอ้ชุดบริเวณอย่างเงี้ยครับ คือมันเป็นแค่แบบหางเทียนมัน เรา เราดูแค่หางเทียนใช่ไหมครับ คือบาง บาง บางทีอ่ะ มันเกิดจาก error ก็มีนะครับ หมายถึงว่าหางเทียนที่มันสูงขึ้นมาจากอันนี้อะไรเงี้ย มันเกิดจาก error ของโบรกเกอร์ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้ามันเคสอย่างเงี้ยมันไม่ได้ชัดเจนมากๆเงี้ยครับ ผมก็จะดูไว้แบบสักสองที่ อ่า ที่หนึ่งคือที่ ที่ตรงนี้ ที่สองคือประมาณแถวเนี้ย เห็นไหมครับ อันเนี้ยคือชัดเจนถูกไหม เป็นสาม bar swing ชัดเจนมาก ต่อให้ อ่า มันแท่งเทียนมัน error จากโบรกเกอร์เนี่ย ยังไงมันก็น่าจะไม่หนีกันมากอะตรงเนี้ย แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะก้ำกึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฝากไว้เป็น trick เนาะ คือมันไม่ใช่ว่าไอ้ตัวสามบาร์เนี่ยมันจะดูได้ตลอดเวลาเนาะ บางทีเนี่ยมัน error จากแท่งเทียนก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็ดูไว้สองแนวนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะกลับตัวนี้นะ จากที่เราดูเนาะ ผมคิดว่าน่าจะมาประมาณนี้มากกว่า น่าจะมาส่งเนี่ย คือเอาง่ายๆสรุป ต่อให้คุณเอา inducement ตรงนี้ สุดท้ายแล้วอะครับ จุดที่น่าเล่นจริงๆแม่งก็อยู่ตรงนี้ ถูกไหมเออเพราะว่าตรงนี้ชัดเจนมากถูกไหมครับเป็นโซนคือโซนที่ดีเนี่ยผมบอกว่าไงครับ โซนที่ดีในคลิปก่อนในคลิปเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าอะไรครับโซนที่ดีคือโซนที่ประกอบไปด้วย fresh zone ก็คือโซนที่ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนกับ imbalance เห็นไหมครับมันก็เลยเกิดเป็นโซนโซนที่ดีนะครับก็คือเป็น A บวกเป็นโซนที่ดีโซน A บวก นะ อืมเพราะฉะนั้น ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยถ้ามันจะขึ้นโอเคน่าจะน่าจะมีการขึ้นมาถึง ประมาณนี้แล้วค่อยลงต่อ น่าจะนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะขึ้นมาถึงได้นะครับอาจจะแบบ อาจจะมาแค่แนวประมาณนี้ก็ได้ครับแถวๆเนี้ย เนี่ยแล้วก็ทิ้งตัวลงได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันเนาะนี่ไงมันมีเส้นกดอยู่ ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นมาตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าวันนี้เฮ้ย ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เดี๋ยวนะด่วนนะ มันมันแต่งเอาตรงนะมันไม่ใช่แนวที่มันจะเด้งได้อะแนวที่มันเด้งได้จริงๆมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย นะอยู่ประมาณนี้ อืม ก็ โอเคถ้ามันขึ้นเนาะถ้ามันขึ้นเนาะหมายถึงว่าขึ้นไป retest เนาะก็น่าจะประมาณนี้แล้วลงต่อ นะครับหรืออีกเคสหนึ่งก็ ลงไปเลย นะครับ ลงไปเลย ตอบได้ยากนะครับ ก็คือสาเหตุที่เราต้องดู ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนั่นคือว่าเราดูเปรียบเทียบกันครับหมายถึงว่า มันจะวิ่งสวนกันกับทองคำใช่ไหมถ้าวันนี้ ดี เอ็กซ์ วาย มันขึ้นหรือมันแข็งค่าเนี่ยทองคำมันก็จะแบบอะไรฮะเราก็ต้อง bias หน้า sell ใช่ไหม อ่านี่คือนี่คือทำไมต้องดูใช่ป่ะนี่คือทำไมต้องดู นะครับเพราะเพราะเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะลงได้อยู่อาจจะขึ้นมา test ที่บริเวณนี้ก็ได้ครับ เป็นแนว pullback เนาะอาจจะขึ้นมาแค่ pullback นี้ นะครับแล้วก็อาจจะ sideway ออกข้างเนาะ แล้วก็ทิ้งตัวลงก็ได้ครับ แต่ถ้ามันขึ้นได้เลยเนี่ยน่าจะมาตรงนี้ฮะ สำหรับตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ โอเคเนาะอันนี้คือเราอธิบายในมุมของ Smart Money Concept นะครับที่ถัดมาถ้าเราอธิบายในมุมของตัว เอ่อ อาร์ ที เอ็ม เนี่ยหรือ คิว เอ็ม แอล อะไรเงี้ยครับก็จะมีมันจะมองเป็นโซนสำหรับการเล่นเลยครับ ก็จะมีโซนสำหรับการ sell นะครับ ตรงนี้ buy ตรงนี้เนาะ sell ประมาณนี้ครับ โซนสำหรับการเล่นหน้า sell คือตรงนี้ นี่ประมาณนี้ นะครับเมื่อเนี่ยราคาจะขึ้นมา test ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อาจจะทิ้งลงต่อ แบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วก็โซนที่สองครับที่น่าจะขึ้นมาคือบริเวณนี้ครับ อ่าถ้าหลุดได้นะหมายถึงถ้ามีแรงก็จะขึ้นมา ด้านบนเลย นะครับตรงนี้มีโอกาสขึ้นเห็นไหมครับถ้าเราคือเห็นไหมครับว่า ถ้าเราใช้ ต่างวิธีการเนี่ย ต่างระบบเนี่ยมันมันมันก็แบบ มองไม่เหมือนกันละ คือลักษณะการเล่นเนาะสไตล์การเล่นก็ไม่เหมือนกันละ นะครับ อืมก็จะเห็นว่าตัว Smart Concept เนี่ยเราก็จะ ทำกรอบราคาเนาะก็จะ bias ในการเล่นฝั่ง sell อย่างเดียว ถูกไหมครับ ในแต่ถ้าเป็นรูปแบบของตัว คิว เอ็ม แอล เนี่ยหรือว่า RTM เนี่ยเราก็จะมองเป็นเป็นโซนว่าแบบเฮ้ยโซนนี้ buy นะคือโซนนี้ buy น่าจะเล่น buy ได้โซนนี้น่าจะเล่น sell ได้โซนนี้น่าเล่น sell ได้แต่ถามว่ามันจะกลับตัวหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราไม่รู้แต่เรารู้แค่ว่าโซนเนี้ยมันสามารถที่จะ sell คือถ้าคุณจะลั่น sell อ่ะคุณต้องมา sell ตรงนี้อะไรเงี้ย เข้าใจเนาะถ้าสมมติว่า sell ไปแล้วปุ๊บเฮ้ยมันพลาดเว้ยปุ๊บเราก็หาจังหวะในการกลับหน้าเล่น buy ขึ้นไป แล้วก็มา sell ตรงนี้อ่าอันนี้คือลักษณะของการเล่น อ่ารูปแบบของตัว คิว เอ็ม แอล RTM อะไรเงี้ยมันเป็น swing trade เนาะมันเป็น swing trade แต่ก็แต่แบบ คือยังไงอ่ะก็จะมีคนถามว่าแบบมันเอามารวมกันได้ไหมระหว่างคือสองอันเนี้ยเอามารวมกันได้ไหมคำตอบก็คือทำได้ครับแต่ว่า มันก็จะขัดขัดหน่อยครับ มันก็จะขัดขัดหน่อยอย่างเช่น ด้วยเมื่อกี้ที่เราบอกว่ากรอบราคาเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ย โอเคถ้า RTM เนี่ยถามว่าถ้าจะเล่นเนาะเราก็จะมารอที่แบบบริเวณนี้เลยครับถ้าจะเล่น นะครับ อ่าเรามานี่เลยก็ใกล้เคียงกันนะ อ่า อ่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ buy ตรงนี้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากรอบราคามันเป็นกรอบของการ sell ไงแล้วก็ไม่ได้ buy แต่ ก็จะมีบางคนที่เทรดด้วยไอเดียในการ buy ก็คือตรงนี้ราคามันมีการหลุด low เรารู้ว่ามันต้องขึ้นมันต้องกลับมา retest ใช่ป่ะก็หาจังหวะในการ buy ขึ้นมาก็ได้โดยการดู CHoCH ใน time frame ย่อย เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เนาะดู CHoCH ใน time frame ย่อย buy ขึ้นมาพอ buy เสร็จแล้วก็ sell ยาวๆตามเทรนด์ของของ รูปแบบ ของเทรนด์ในการวิเคราะห์ของ Smart Concept ได้เหมือนกัน มันก็จะยากอีกอะเออเข้าใจป่ะคือการเทรดอะบางทีอะแม่งมันต้องมันต้องมีความเรียบง่ายอะ เรียบง่ายแล้วก็ทรงพลังไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายอะ เออแต่แบบ นะมันแล้วแต่คนแล้วกัน <laughs> คือแบบถ้าเรามี skill นะครับที่ดีหรือว่ามีความชำนาญแล้วเนี่ยมองกราฟแป๊บๆออกแล้วเนี่ยก็เออแล้วแต่เลยมันก็เล่นได้แต่ว่าบางท่านเนี่ย สนใจวิธีการเทรดแล้วก็ต้องการแล้วก็อยากได้วิธีการที่มันแบบ ง่ายๆอ่ะ simple อ่ะ เออเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็น Smart Money Concept ปุ๊บผมก็จะรอเล่นแค่ Fibo สามค่านี้นะครับรอมันขึ้นมาแล้วก็ sell แค่นั้นเลยครับ จะบงคือไม่ buy รอ sell อย่างเดียวนะครับมันจะวิ่งไงเรื่องของมัน แต่ถ้าคุณอยากจะ buy ก็แค่ทำ multi time frame คือทำเหมือน time frame นี้แหละแต่ว่าไปทำใน time frame ย่อยแค่นี้ นะครับโอเคเนาะอ่ะที่ไปดูทองคำครับ ในตัวในตัวในตัวทองคำเนี่ยเอ่อจะเห็นว่านะครับ อธิบายไปแล้วเนาะที่แบบของตัว อาร์ ที เอ็ม ก็จะเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดที่ จุด buy นะครับของ คนที่เทรดด้วย อาร์ ที เอ็ม หรือว่า คิว เอ็ม แอล นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเมื่อวานนะครับเมื่อวานให้ให้แผนไปเนาะก็จะมี แนวนี้นะครับเป็นแนวสำหรับการ sell เนาะบริเวณนี้นะครับ sell ผมไม่โดนนะเพราะว่าผมเข้าแถวๆนี้แหละแล้วผม stop loss ผมอยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับอ้างอิงจาก swing high นี่ ผมก็เลยไม่โดนนะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไม่โดนนะครับนี่เลย นี่นะครับก็ sell มาแล้วก็เห็นไหมครับด้านล่างก็คือบริเวณนี้อ่ามีมีแผนให้ทุกท่าน buy ขึ้นมานะครับ buy ขึ้นมา ปรากฏว่ามันลงไม่ถึงครับโคตรเซ็งเลยเมื่อเช้าเนี่ยดูนะครับอันตัวเมื่อเช้าเนี่ย คือตรงนี้เห็นไหม ติดนิดเดียวเสียดายมากครับไม่ได้ของอะตรงนี้ สาเหตุที่ตรงนี้ buy ได้เพราะว่ามันเป็น คิว เอล ครับมองออกไหมหนึ่งอะไรซ้ายเนี่ยหัว ราคาทำ high high เห็นปะ เนี่ยครับ buy ขึ้นไป เสี่ยงมาก อืมเสี่ยงมากไม่มีของนะครับ อืม แต่ว่ามีสมาชิกเขาเอ่อ มีสมาชิกเขาพูดว่าเกี่ยวกับตัวห้าสิบ pattern เนี่ย ผมยัง หาไม่ได้เลยว่าตรงห้าสิบนี่คือเขาเขาดูตรงไหน ดู time frame อะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้หมายถึงในคอมเมนต์นะหมายถึงว่าทองคำเนี่ย เออผมไม่แน่ใจว่าเขาวัดตรงไหนเป็นห้าสิบ ตรงนี้ป่ะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ป่ะ แบบนี้ไง นี่ป่ะ แต่ว่ามันลงลึกหน่อยนะ อ่ะน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็เหมือน Head and Shoulder ป่ะ นี่ป่ะเขากำลังหมายถึงตรงนี้ป่ะ ก็ได้นะไม่ผิดนะแต่ว่าตามหลักแล้วตัวห้าสิบเนี่ยชุดนี้มันต้องลงมาครึ่งแค่ครึ่งหนึ่งครับ แค่ครึ่งหนึ่งแล้วมันจะกลับตัวขึ้นตามตามตามชุดหลัก แต่ประเด็นก็คือไอ้ชุดนี้มันทิ้งลงมาเลยเนาะก็เลยเล่นเล่นยากนะครับตามหลักคือมันจะต้องหยุดมันต้องถ้าห้าสิบเนาะตามหลักมันจะจบที่ห้าสิบแล้วชุดที่ลงมาจะต้องลงมาในรูปแบบของ เอ บี ซี ดี ครับอันนี้คือตามทฤษฎีที่เขาบอกเนาะจะต้องลงมาในรูปแบบของตัว เอ บี ซี ดี นะครับแบบนี้เนาะเอออันนี้ก็ว่ากันไปในรูปแบบของ Harmonic นะ ทีนี้ มาดูอันนี้ดีกว่า Smart อ่า Smart Money Concept ก่อน Smart Money Concept ก่อน ถ้า Smart Money Concept นะ กรอบราคาจะเป็นแบบนี้นะครับกรอบราคาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ แบบนี้นะ ราคามีการเก็บ inducement ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปใช่ไหมอ่า แล้วราคาก็มาแตะโซนนี้หรือ Fibo เจ็ดสิบจุดเจ็ด นั่นแหละอ่าใคร buy มาก็น่าจะเก็บละ ทีนี้ถัดมาเรามาดูตรงนี้ครับ ในชุดภายในนะ ในชุดภายใน เราจะเห็นว่าราคาลงมามีการ sweep เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่า sweep กับ inducement เนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค ราคามีการ sweep แล้วมีการเบรกโครงสร้างขึ้นไปนะครับอ่า sweep แล้วก็มีการเบรกโครงสร้างขึ้นไป เดี๋ยวผมเอาเป็น i b o แล้วกันเนาะ สีแดง จะได้ไม่งงไง อ่า เนี่ย มีการ I B O S ก็คือ internal นะครับ internal B O S เนาะ ก็คือ internal break of structure เนาะ มีการเบรกชุดภายในขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการลงมาเก็บ inducement เห็นไหมอ่า ตรงนี้คือ inducement นะครับ อ่า I M ใช่ป่ะ I D M อ่า I D M อ่า Internet Download Manager อ่า I D M ปุ๊บ ตรงนี้คือกรอบราคาของชุดภายใน ตามทันปะนี่ เนี่ย แล้วจำได้ป่ะ หางเทียน หรือ Wick เป็นโซนได้ แล้วเราก็ลาก Fibo ค่าเดิมมา เห็นไหมครับ ก็เล่น Fibo สามค่านี้ เพราะนั้นเนี่ย คนที่เทรดใน Smart Concept เนี่ย ทองคำเนาะ ก็จะมีออเดอร์แบบนี้ buy ชุดแรกคือตำแหน่งนี้ขึ้นมาเก็บละ อีกแบบนึงอีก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  setup หนึ่งคือตรงนี้นะครับ นี่กำลังถืออยู่นะครับ ก็คือถือก็คือ buy ตรงนี้ run ขึ้นมา เข้าใจไหมอ่า นี่คือการเล่นอ่า Smart Money Concept นะครับ นี่นี่นี่การเล่น Smart Money Concept แบบทั้งชุดหลักนะครับ คือตรงนี้นะชุดภายในก็สามารถที่จะเล่นได้มองเหมือนกันแต่หันเนาะเอ่ออันนี้คือเล่นแบบ Single Time Frame นะครับ อันนี้คือไม่ได้ย่อย Time Frame ไปเล่น ถ้าอยากจะย่อย Time Frame เนาะโอเค เราท่านก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยลงมาแตะโซนก่อนนะครับ แตะโซนเสร็จแล้วปรับไปที่ สิบห้า หรือ เอ็ม ห้า นะครับ โอเคไหมอ่า เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับอ่าตำแหน่ง CHoCH อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ทุกท่านเลย เอาที่มันชัดๆดีกว่า ที่มันมีการ break swing ชัดๆนะครับ พอเบรกเสร็จแล้วโอเค เฮ้ย ลงมาแรงเกินไปเดี๋ยวรอก่อนอ่า เนี่ยรอมันไปอีกชุดหนึ่งก่อนก็ได้อ่าเดี๋ยวรอมันย่อกลับมา ค่อยหาจังหวะในการ buy นะครับอ่าก็อาจจะเป็นแท่งนี้อ่าเป็นโซนถ้ามันลงมานะ เนี่ยประมาณนี้แหละอ่าไม่รู้ว่าจะได้ของกันหรือเปล่าอ่าก็ buy ขึ้นไปประมาณนี้นะครับอืมโอเคไหมอ่าจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเราถ้าเราแบบกล้าเสี่ยงหน่อยจริงๆก็มีออเดอร์ buy ตั้งแต่ตรงนี้ละถ้ากล้าเสี่ยงนะเผื่อ stop loss มาหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับบางท่านก็จะมีออเดอร์ run อยู่ ประมาณสักหนึ่งต่อสามโดยประมาณตอนนี้นะ เออ แต่ถ้าผมเล่นแบบ single time frame ผมก็จะวัด Fibo นะครับ แล้วก็วางออเดอร์นะครับ stop loss ตรงนี้ตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณสักหนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าแค่นั้นเอง แต่มันข้อดีคือมันไม่ได้รอฟอร์มไง เออ ผมก็จะดูละบริเวณเนี้ยครับ มันเป็น hidden base เห็นปะอ่ะ ก็อาจจะแบ่งเก็บตรงนี้นะครับ ที พี ทั้งหมดเนี่ยผมเอาตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เป็น ที พี นะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งต่อ สามจุดสี่หนึ่ง โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ลักษณะของการเล่นของ Smart Money Concept เนาะ ก็จะเล่นแค่ฝั่งเดียว ถูกไหมครับ ถ้า setup นี้หรือกรอบนี้เป็นกรอบ buy ก็เล่น buy อย่างเดียว เราไม่ได้ไป bias หรือไปสนใจฝั่งตรงข้ามเลย โอเคไหม คือการเทรดแบบนี้ก็ดีนะ มันลดเรื่องของการเข้าข้างตัวเองอะเรื่องของการ เฮ้ย มันน่าจะขึ้นนะ เฮ้ย มันน่าจะลงนะ อะไรเงี้ย ถ้าเราเทรดด้วยวิธีการแบบนี้ เงื่อนไขแบบนี้ มันจะตัดอารมณ์พวกนี้ออกไป ก็คือเราจะดูองค์ประกอบก่อน โอเค ราคาลงมามีการเก็บ inducement แล้ววิ่งขึ้นไป ถ้าวิ่งถ้ามัน break high นี้ได้เราใส่ บี โอ เอส นะครับ แล้วแล้วเราจะได้ swing low swing high การที่เราจะได้ swing high คือราคาต้องมีการ break inducement ตรงนี้ลงมา เราถึงจะได้ swing high อะไรเงี้ยครับ มันเป็นระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาแบบเอ่อมโนว่าแบบเออคิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะมันจะไม่มีละ มันจะเป็นตามระบบเลยเนาะอันนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ เราได้ swing low การที่จะได้ swing high คือราคาต้อง break inducement อ่ะมันก็ลงมาเบรกจริงๆ เราก็ได้ swing high ละได้กรอบราคาก็หาจังหวะในการเล่น ก่อนที่เป็นกรอบ buy ก็เล่น buy อย่างเดียว แค่นั้นเองครับ นี่คือ smart concept ครับ ถัดมา ถ้าเราเอ่อพูดในมุมของเอ่อ อาร์ ที เอ็ม บ้างนะ อาร์ ที เอ็ม บ้างนะครับ ในส่วนของ อาร์ ที เอ็ม เนี่ย แผนเมื่อวานเนาะผมให้แผนลักษณะประมาณนี้ไว้นะครับ นี่เนาะก็คือ buy ที่แนวนี้นะครับ buy เสร็จแล้วปุ๊บ มาสังเกตบริเวณนี้ครับ แนวเนี้ยมันเป็นแนว ไอ คิว เอ็ม นะครับ เนี่ยเป็นแนว ไอ คิว เอ็ม เป็นคือถ้าถ้าพูดอีกมุมหนึ่งก็คือเป็น support and resistance อ่ะก็คือเป็นแนวที่มันมีจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านแนวต้านกลายเป็นแนวรับเห็นไหมครับบริเวณเนี้ย support and resistance flip ตรงนี้ แต่คิดว่าน่าจะน่าจะผ่านได้ เพราะว่าเราดูจากแท่งเทียนที่มันวิ่งขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย ดูจากแท่งเทียนที่วิ่งขึ้นมาก็ เป็นแท่ง ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเนาะแต่สิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่ามันปิดเป็นแท่งตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ไอ้แท่งเนี้ยใครที่ ดู ไอ ซี ที ในเรื่องของ ซี อาร์ ที เนี่ย จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันเข้า concept ของ ซี อาร์ ที เลยนะครับ ราคาขึ้นมา ติด Key Level เนาะแล้วก็มีการปิดแบบเนี้ยลองไปดู time frame ย่อยครับ ดู เอ็ม หนึ่ง ครับ นี่เห็นไหมฮะ เอ็ม หนึ่ง นะครับ บริเวณนี้คือ คิว เอ็ม แอล นะครับ ราคามีการทำ lower low หรือเสียเสียทรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย น่า sell มากครับ น่า sell มาก พอ sell เสร็จแล้ว อันนี้ เอ็ม หนึ่ง นะ พอ sell เสร็จแล้วปุ๊บคำถามคือ เฮ้ยแม่ง ที พี ตรงไหนวะ อ่ะดู inducement ครับ inducement อยู่ตรงไหนครับ ถ้าเราดู เอ็ม สิบห้า นะครับ inducement ของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะ อยู่ตรงนี้เลยครับ แสดงว่าคุณสามารถเอา ที พี ตรงนี้ได้เลย อันนี้คือ เอ็ม สิบห้า นะ ทีนี้มาดู เอ็ม ห้า ครับ ดู เอ็ม ห้า inducement ของ เอ็ม ห้า เนี่ยนะ จากที่ผมดูเนี่ยคือตรงตำแหน่งนี้ครับ ใกล้ๆแถวนี้แหละ แสดงว่าครับ แสดงว่าครับ ถ้า sell มาก็ตรงนี้ฮะ ที พี หนึ่ง แบ่งเก็บก่อนนะครับ แล้วก็ run แบบ maximum เลยคือตรงนี้ สิบหก อาร์ น่าลุ้นปะ น่าเสี่ยงวะ สิบหก อาร์ น่าเสี่ยงเนาะ แต่แบบที่ยังใกล้ไปขยับเอา stop loss ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เออ เนี่ย ผมถ้าเป็นผมผมเผื่อประมาณนี้นะ อันนี้มันใกล้ไปหน่อยวะ ประมาณนี้ น่า sell ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม กดแป๊บหนึ่งนะ สักครู่สักครู่ โอเค กดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กดไปแล้วเรียบร้อย อืม คือ ถามว่ามันจะลงไหมเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ เราก็จะเห็นแค่ว่าโอเค ราคามันมีการเสียทรงชุดเนี้ย แล้วมันติด key level อ่ะเราก็ sell ไปนะครับ แล้วก็เผื่อ stop loss ตัวเนี้ยผมใช้ความเสี่ยงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอากำไรของเมื่อวานมาเล่น นิดเดียว นิดเดียว เพราะว่าอย่างที่บอกครับ โซนมันโล่งเกินไปเนาะ ก็กลัวอยู่ มันเป็น ไอ คิว เอ็ม ก็จริงครับ ตรงเนี้ย แล้วก็มี เอฟ วี จี หรือ Imbalance เนี่ย แต่ว่ามันถ้าถามผมคือมันโล่งเกินไป โซนที่น่าเล่นจริงๆของผมนะ อยู่ข้างบนครับ อยู่ตรงนี้ เนาะ อยู่ตรงนี้ น่าเล่นมากกว่า นะครับ ตรงเนี้ยก้ำกึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ห้าสิบ ห้าสิบ อืม โอเคเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นทองคำสรุปก็คือถ้าถ้าให้ผมแนะนำเนาะ ก็คือว่าวันนี้ อ่า ไอ้ตรงนี้อาจจะไม่เล่นเลยก็ได้ครับผมว่ามันเอาไม่อยู่หรอกแต่ผมเล่น <laughs> แต่ผม sell ไปแล้วนะนิดเดียวมาเล่นนิดเดียวครับเหมือนรุ่นขำๆถ้าให้ถ้าถามผมนะอ่าถ้าจะเล่นวันนี้นะครับแนะนำว่ารอเล่นที่โซนบนตรงนี้ดีกว่า นะครับที่ราคาประมาณสักสองเก้าสามสามเนี่ยสองเก้าสามแปดตรงนี้ครับน่าเล่นมากกว่า นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะ buy เนี่ยผมยังผมยังให้น้ำหนักที่โซนล่างอะว่ามันยังไม่ ว่ามันยังว่ามันยังลงไม่สุดอะ โอเคไหมผมยังคิดว่าถ้ามันลงมาได้เนี่ยนะผมว่าตรงเนี้ย มันน่าจะทรงเนี้ยอยากให้มันเกิดทรงนี้มากกว่า ถ้าจะ buy เนาะก็สองแนวนี้แล้วกัน นะครับบริเวณพวกนี้ไม่ไม่น่าเล่นเลยครับเพราะว่ามันเล่นมาแล้ว มันเล่นมาแล้ว เนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นไอ้โซนเนี่ยครับเป็น คิว เอ็ม แอล ก็มีการ เล่นมาแล้ว นะครับส่วนตรงเนี้ยไม่มี คิว เอ็ม แอล เลย ไม่มีเลย นะครับอันนี้เล่นแล้วอันนี้ไม่มีเลยอันนี้ก็เล่นมาแล้วเนี่ยตำแหน่งจังหวะที่ sell ลงมา อืมเพราะงั้นกราฟก็อาจจะลงมา test แค่ตรงนี้แล้วขึ้นต่อก็ได้ครับเพราะว่าอะไรครับอย่าลืมว่าตรงตำแหน่งเนี้ยมันเป็น คิว เอ็ม แอล มาก่อนมันเป็น คิว เอ็ม แอล นะครับ เนี่ยเป็น คิว เอ็ม แอล เนาะ เนี่ย คิว เอ็ม แอล ยังไงใช่ไหมไหล่ซ้ายหัวราคาทำ lower low เห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยเป็น ไอ คิว เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาอาจจะลงตรงนี้ลงมาได้แค่นี้แล้วดีดตัวขึ้น นะครับ อาจจะลงมาได้แค่นี้แล้วดีดตัวขึ้นอ่ะเดี๋ยววาดให้สวยๆแล้วกัน เนี่ยตรงตำแหน่งนี้เป็น ไอ คิว เอ็ม นะครับ นี่ ตรงนี้เป็น ไอ คิว เอ็ม แล้วไม่พอครับตรงนี้มี demand ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาอาจจะลงมาแค่ตรงนี้แล้วขึ้น ไปข้างบน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเสี่ยง buy เนาะอยากจะเสี่ยง buy เนี่ยโอเคแหละผมไม่ขัดศรัทธาทุกท่านแน่นอน ถ้าอยากจะ buy นะครับถ้าคิดว่ามันมันมันจะขึ้นต่อได้ ผมให้น้ำหนักที่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้เลย ตรงนี้ไม่เล่นแล้วกัน ผมให้น้ำหนักประมาณนี้ สองแนวล่างนี้นะครับสองแนวล่างนี้ มันมองเป็น คิว เอ็ม แอล ได้ครับถ้าราคาลงมาอย่างนี้เนาะ ตึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับมองเป็น คิว เอ็ม แอล ได้ก็คือไหล่ซ้ายหัวราคาทำ หายหายเห็นไหม แบบนี้ได้ โอเคเนาะถ้าจะเล่นถ้าจะ buy เนาะถ้าอยาก buy จริงๆอ่ะคือแบบไม่ไม่มีอะไรไม่มีตุ๊บไม่มีออเดอร์อ่ะอยากมีออเดอร์ไม่รู้จะเล่นตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยอ่าโอเคสองสองแนวนี้นะครับ อันนี้ก็ ให้ไว้ให้ไว้แล้วกันเผื่อมันมีเผื่อมันลงมาแล้วแบบจึ๊ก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 เงี้ย เออก็งัดแม่งเลย นะครับแต่ถ้ามันหลุดก็เนี่ยฮะ ก็คือก็คือสองแนวนี้ถ้าถ้าจะวาง stop loss ก็เนี่ยต่ำกว่าแนวนี้ครับ หรือถ้าเอาแบบดีๆเลยก็คือต่ำกว่า low นี้ นะครับ วัดไปเลย นะครับ ลุ้นตรงนี้เลยครับเป้าในการขึ้นคือตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ในการเล่น โอเคเนาะ อ่ามาทีนี้ฝากคอร์สนิดนึงครับสำหรับใครที่สนใจวิธีการเทรดแบบนี้นะครับ ไปที่ช่อง Forexfusion นะครับ คลิกที่คำว่าสมัครนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง อันนะครับ อันแรกจะเป็น Smart Money Concept อย่างเดียว หรือ SMC อย่างเดียว อันที่ สอง จะเป็น SMC RTM เข้าใจไหมจะเป็น SMC RTM ซึ่งส่วน Harmonic เนี่ยได้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะลง SMC ไอตัว สามร้อย เนี่ย ยังไงคุณก็ได้ Harmonic ไม่ว่าคุณจะลงอันไหนคุณได้ Harmonic อยู่แล้วแหละ โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลง เจ็ดร้อยห้าสิบ คุณจะได้ สอง คอร์ส มี SMC กับ RTM นะครับ เอาไปเลยทั้ง สอง คอร์สนะครับ อ่า ก็จะดูวิดีโอพวกนี้ได้ทั้งหมดเลย เนี่ยครับ สีเขียวคือ RTM ครับ RTM มีทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดเอ่อมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปด คลิปนะครับ สีเขียวนะ ส่วน SMC จะเป็นสีม่วงเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลง เจ็ดร้อยห้าสิบ คุณจะได้ดูคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่พอนะครับ ไม่พอมีห้อง Discord ให้ด้วยนะครับ โดยผมจะแบ่งบทวิเคราะห์ออกเป็น สอง อัน ตัวนี้คือ SMC อย่างเดียวนะครับ จะได้ไม่จะได้แบบ คือสาเหตุที่ต้องแบ่งเนาะ พอท่านเรียนเสร็จแล้วท่านจะได้มีตัวอย่างในการดูนะครับ ว่าแบบเรียนไปแล้ว Mark up ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มาดูเทียบกับของผมเนาะ อ่า ก็จะมี SMC ส่วน RTM ก็จะมีในห้องนี้นะครับ RTM ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะการบริหน้าการส่งบทวิเคราะห์ก็จะเป็นคนละแบบกัน เห็นไหมครับ อี วาย ยู เอส ดี นะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนคริปโตตัวนี้ครับ ก็เหมือนรวมๆเนาะ ก็คือเหมือนถ้ามันมีจังหวะเล่นผมก็ส่ง ไม่มีก็ไม่ส่งนะครับ ส่วนใหญ่จะส่งแค่สองห้องนะครับ ส่วน Scalp Go เนี่ยก็คือเหมือนกับประมาณว่า ผมจะผมเทรดผมเข้าไหนผมก็จะแคปตัวนั้นส่งให้อ่ะ แคปผ่านมือถืออะไรเงี้ย แบบคร่าวๆเล่นขำๆอะไรเงี้ยครับ ก็จะส่งให้ที่ห้อง Scalp Go ก็จะมีแค่ทองคำอย่างเดียวนะครับ มีห้องพูดคุยให้ครับ มีห้องส่งการบ้านดาวน์โหลดเอกสารทุกอย่างครบนะครับ ใครไหนก็สมัครเข้าไปได้นะครับ ตามนี้เลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ จะแบ่งครั้งหน้า อ่ะ เห็นไหมครับ ราคาเบรกไปละ อ่า ราคาเบรกไปละ เห็นไหม ราคามีการเบรกไปละ ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมน่าจะโดน อีกสักหน่อยได้โดน stop loss ละ หรือไม่ก็ cut ทิ้งนะครับ ก็คือมันมันไม่สวยละ มันไม่สวยละ ก็มารอเล่นแนวนี้ ตามที่ผมส่งให้ทุกท่านก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวขอดูก่อน คือการที่ผมจะเล่นแนวนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าจะ buy ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย ผมจะผมจะดูตรงนี้ครับ ผมจะดูว่าไอ้จังหวะที่มันลงมาครับ อาร์ เอส ไอ อ่ะ มันให้สัญญาณที่มันเป็น convergence หรือเปล่า นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสัญญาณมันมีสัญญาณ convergence เนี่ยผมจะ buy นะครับ ในเงื่อนไขนี้ผมจะดู convergence นะครับ แล้วก็จะ buy ถ้ามี convergence ก็จะ buy ถ้าไม่มีก็ไม่ buy นะครับ โอเคเนาะถ้ามันลงมานะ ถ้ามันลงมาตรงนี้ผมจะดู convergence นะครับ คือบอกทุกท่านไว้ก่อน เนาะจะดู convergence ประกอบ ถ้ามี convergence ก็เล่นนะครับ ถ้าไม่มี convergence ก็ น่าจะมันก็น่าจะลงมาเลยครับ เนี่ย น่าจะลงมาเล่นโซนล่าง นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ